ช่วงเคล็ดลับกับพี่นก สนับสนุนโดยโครีซีรั่มครีมหน้าเด้ง และในช่วงเคล็ดลับกับพี่นกครับ เราก็อยู่กับกูรูความงามนะครับ คุณประภัสสรพันธุจริยาหรือว่าพี่นกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องโก้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ
ครับพี่นก วันนี้เนี่ยจะต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับผิวพรรณมาฝากกันอย่างแน่นอนเลย จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
วันนี้มีคำถามละก่อนที่น้องโก้จะถามพี่นก
อ่ะถามมาได้เลยครับ
เอ่ออะไรเอ่ย เป็นอาวุธแรกที่เย้ายวนใจ
เฉลยเลยดีกว่าครับ
ดวงตาค่ะน้องโก
อ๋อดวง้ตานี่เป็นอาวุธได้ด้วยเหรอครับ
ใช่เย้ายวนใจไง แต่ว่าการเวลาก็ทำร้ายดวงตาเราเป็นลำดับแรกเหมือนกัน
ครับเป็นยังไงครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะน้องโก้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผิวทั้งหมดในส่วนของร่างกายเราทั้งหมด
ครับ
ผิวที่บอบบางที่สุดก็คือผิวบริเวณรอบดวงตาของเรา
อืม
และแต่ว่าเป็นผิวที่ถูกใช้งานมากที่สุดเลยค่ะท่านผู้ชม น้องโก้ทราบไหมคะว่าวันหนึ่งน้องโก้เนี่ยตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเนี่ยจนถึงก่อนที่จะหลับเนี่ยน้องโก้กระพริบตาเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณรอบดวงตาเนี่ยทำงานเนี่ยนานแค่ไหนกี่ครั้งกระพริบตาต่อวันเนี่ย
โอ้ไม่เคยนับซะด้วยสิเนาะเดี๋ยววันนี้จะต้องลองนับแล้ว
ลองนับดูสิคะ
ประมาณกี่ร้อยครั้งครับ
ไม่ใช่เป็นร้อยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ใช่เป็นพัน โดยเฉลี่ยนะคะน้องโก้ประมาณ หนึ่งหมื่น ครั้งต่อวันค่ะ
จริงเหรอครับ คนเรานี่กระพริบตาเป็นหมื่นๆครั้งเลยเหรอครับต่อวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กล้ามเนื้อตรงบริเวณรอบผิวบริเวณรอบดวงตาของเราเนี่ยทำงานหนักมากเลยค่ะ
อ๋อ
แต่คนโดยทั่วๆไปเนี่ยก็จะดูแลน้อย เพราะว่าผิวบริเวณรอบดวงตาเนี่ยมีพื้นที่น้อย
คือผิวจะค่อนข้างบอบบางและเซนซิทีฟ
เซนซิทีฟ ถูกต้อง แต่จริงๆเนี่ยต้องการตัวบำรุงมากกว่า
ครับ อืม
แต่ว่าเราใช้มากๆไม่ได้เพราะว่าผิวรอบดวงตาเนี่ยบอบบางมากใช่ไหมคะน้องโก้ ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความเข้มข้นสูงเนี่ยมันก็จะทำให้ irritate หรือระคายเคืองรอบดวงตา สิ่งแรกเลยเนี่ยนะคะน้องโก้ เวลาเราทาผลิตภัณฑ์รอบดวงตาเนี่ย
ครับ
จะรู้สึกแสบๆ
โอ้บางทีทานะ แล้วแบบเข้าตาปุ๊บเนี่ยนะครับ บางทีแสบตามาก
ไม่ต้องไม่ต้องเข้าตาเลยน้องโก้แค่บริเวณโดนหางตาตรงเนี้ยใกล้ๆดวงตาเนี่ยเราจะรู้สึกแสบมาก
ครับ
เพราะว่าความเข้มข้นของครีม เพราะว่าผิวตรงนั้นเนี่ยบอบบางมากค่ะน้องโก้
คือถ้าเกิดสมมติรู้สึกแสบเราควรไม่ไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์นั้นเลย
หยุด หยุดก่อนค่ะเพราะว่ามันมันอาจจะแรงเกินไปแล้วผิวเราบางมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงใช้ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับรอบดวงตาเนี่ยให้ไม้ให้อ่อนโยน
ครับ อ
ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นเจล
ืม อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะไปสอบถามพี่นกเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณความงามเนี่ยไปพบได้ที่บูธโครีซีรั่มที่ไหนบ้างครับ
พบกันได้นะคะที่เดอะมอลล์บางกะปิ เมเจอร์รัชโยธิน เมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะ เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นสองค่ะ
หรือจะพบกับผมนะครับ ได้ที่ Cory Secret Future Park รังสิตชั้น G โซน Central นะครับ หรือว่าจะเป็นน้องใหม่เลยครับ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงอโศกนี่เองอยู่ชั้น หนึ่ง นะครับ โซนญี่ปุ่น ครับก็เป็นช็อปใหม่ของ Cory Secret ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงเครื่องสำอางด้วย แต่ถ้าเกิดใครนะครับสอบถามสถานที่ใกล้เคียงนะครับ
ค่ะ
dealer ของเราได้ที่เบอร์ call center เลยครับ
ศูนย์สอง ห้าห้าเก้า ศูนย์แปดห้าศูนย์ ถึง หนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง สี่สี่สาม หกสามหกสาม ค่ะ
ครับหรือว่าจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โครีซีรั่ม ดอท คอม หรือจะเป็น Twitter ของผมนะครับ ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช โครีซีรั่ม หรือจะเป็น Facebook นะครับของเราเลยก็คือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โครีซีรั่ม เอฟ บี ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ก็คลิกไลค์มาเป็นเพื่อนกันได้ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำครับ Cory Place พระรามเก้าซอยห้าสิบเอ็ด ครับ
เสื้อผ้าพิธีกรค่ะ Cory Secret Future Park รังสิตชั้น G โซนเซ็นทรัลค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ฟื้นไม่รักกันไม่เคยขัดขืน